หลายๆครั้งคนเราก็ยอมโง่เรื่องความรัก หลับหูหลับตา ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพื่ออยากรักษาคนรักเอาไว้นานๆ ถ้าเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เหมือนต้องยอมๆกันไป แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น นานวันก็สะสมจนเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อวันหนึ่งความอดทนถึงขีดจำกัด หลายคู่รักจึงต้องเลิกลากัน อย่าปล่อยให้คนรักเป็นคนโง่ ในสายตาของคุณหรือสายตาของคนอื่น เพราะวันหนึ่ง ก็อาจต้องสูญเสียกันไป ในขณะเดียวกันก็อย่ายอมเป็นคนโง่ ในทุกเรื่อง เพื่อยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นแผลใหญ่ไปตลอดชีวิต รักที่ดีมีแต่เกื้อกูลกันและกัน ถนอมน้ำใจกันเอาไว้ อะไรที่ตัวเราเองไม่ชอบก็อย่าไปทำกับใคร อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดไปทุกเรื่อง ไม่มีใครจับผิดได้ และอย่าฝืนแกล้งโง่ จนกระทั่งกลายเป็นคนโง่จริงๆ ฝากไว้ให้คิดครับ